หลังจากที่พระเอกได้ถูกนางเอกปฏิเสธแล้ว พระเอกก็ได้ไปหาพ่อของเขา เพราะว่าพระเอกต้องการรู้ความจริง เรื่องที่พ่อของเขานั้นให้เงินนางเอก พ่อก็เลยต่อว่าพระเอกไป แล้วก็บอกพระเอกไปอีกว่าสุดท้ายพ่อก็ชนะ เพราะว่านางเอกได้มาข่มขู่แล้วก็เรียกร้องเงิน เพราะไม่งั้นนางเอกก็จะไม่ยอมหย่า แล้วพ่อก็หวังว่าพระเอกนั้นจะตาสว่าง แล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาที่ลุงของพระเอก พ่อได้ให้คนเอาเงินมาให้ลุง แล้วก็บอกกับลุงไปว่าให้ลุงพาแม่พระเอกไปอยู่ที่อื่น เพราะว่าพระเอกไม่มีสมาธิที่จะทำงาน ลุงเมื่อได้ยินแบบนั้นก็เลยไล่ตะเพิดคนของพ่อไป แล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาที่พระเอก นายุนได้มาพบกับพระเอก แล้วก็พูดถึงเรื่องนางเอกกับพระเอก นายุนนั้นบอกว่านางเอกไม่ปกติ เพราะว่าข้อเสนอแบบนั้นคนทั่วไปไม่มีใครรับได้ พระเอกก็เลยบอกไปว่าตัวเขานั่นแหละที่เพี้ยนและก็ผิด เพราะว่าตัวเขาเป็นคนคิดเรื่องนี้มาตั้งแต่แรก แล้วพระเอกก็ยังบอกนายุนไปอีกว่านายุนไม่ควรตัดสินคนอื่นแบบนี้ และสิ่งที่นายุนพูดมันก็โอเวอร์เกินไป เมื่อพระเอกพูดจบ พระเอกก็เดินหนีไปทันที แล้วจากนั้นนายุนก็เดินมาเจอนางเอกโดยบังเอิญ นายุนก็เลยถามว่านางเอกมาทำอะไรที่นี่ หรือว่านางเอกยังทำงานที่นี่อยู่ นางเอกก็เลยบอกนายุนไปว่านายุนไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าเธอก็กำลังจะลาออกแล้ว และจากนั้นฉากก็ตัดมาที่พระเอก เมื่อพระเอกได้พบกับลูกสาว ตัวเขาก็ดีใจมาก ก็เลยพาลูกสาวไปกินไอติมด้วยกัน ส่วนนางเอกเมื่อเห็นว่าลูกสาวกำลังกระโดดอยู่บนเตียงของพระเอก นางเอกก็เลยจะไปห้ามลูก และก็พบว่าพระเอกกำลังเอาไอติมมาให้กับลูกสาว ส่วนลูกสาวก็ได้วิ่งหนีนางเอกไป เพราะว่าลูกสาวไม่อยากไปจากที่นี่ นางเอกก็ได้พาลูกสาวกลับมาที่ห้อง แล้วนางเอกก็บอกกับลูกสาวไปว่าจะย้ายออกจากที่นี่แล้ว ลูกสาวก็ได้ถามนางเอกไปว่า และนางเอกไม่แต่งงานกับพระเอกแล้วเหรอ นางเอกก็บอกว่าใช่ และที่นางเอกไม่แต่งก็เพราะว่าต้องการอยู่กับลูกสาวสองคน แต่ลูกสาวก็บอกว่าอยากให้พระเอกนั้นไปอยู่ด้วย และในระหว่างที่นางเอกกับลูกสาวได้คุยกันอยู่นั้น พระเอกก็ได้แอบฟังอยู่ด้วย แล้วจากนั้นพระเอกก็ได้รับโทรศัพท์จากลุง ลุงได้เล่าเรื่องที่พ่อนั้นเอาเงินมาให้ลุง แล้วก็ให้ลุงพาแม่ไปอยู่ที่อื่น เมื่อพระเอกได้รู้แบบนั้น วันรุ่งขึ้น พระเอกก็ได้ไปหาพ่อที่บริษัท แล้วก็ถามพ่อไปว่าพระเอกกับแม่นั้นเป็นอะไรในชีวิตของพ่อ พ่อก็ได้บอกพระเอกไปว่าสงสัยพระเอกจะว่างมาก ก็เลยมีเวลามาถามเรื่องแบบนี้ แล้วพ่อก็พูดถึงการทำงานของพระเอกที่ยอดขายร้านอาหารช่วงนี้มันไม่ค่อยกระเตื้อง แล้วเมื่อไหร่พระเอกนั้นจะตั้งสติได้สักที หลังจากที่พระเอกได้คุยกับพ่อเสร็จแล้ว พระเอกก็เดินออกมาจากห้อง แล้วก็ได้รู้เรื่องของเขากับนางเอกนั้นได้ถูกคนเอาไปนินทาแล้ว และไม่ใช่แค่ที่บริษัทเท่านั้น ที่ร้านอาหารก็มีคนเอาเรื่องของพระเอกกับนางเอกนั้นไปพูดกัน แล้วก็ลือกันให้แซดแล้วจากนั้นฉากก็ตัดไปที่แม่พระเอก ลุงได้มาหาแม่ที่บ้าน แล้วก็พบว่าแม่นั้นได้หมดสติไปแล้ว ลุงก็เลยพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาล แล้วลุงก็ได้พบกับพ่อพระเอกโดยบังเอิญ ลุงก็เลยต่อว่าพ่อไปชุดใหญ่ แล้วพ่อก็บอกกับลุงไปว่าถ้าลุงคิดจะบริจาคตับให้แม่ก็เลิกคิดซะ เพราะว่าคนที่บ้านไม่มีใครต้องการแม่แล้วจากนั้นพ่อก็ได้เอาเงินให้ลุงก้อนหนึ่งแล้วก็บอกว่านี่คือค่าทำศพของแม่ลุงก็เลยผลักพ่อแล้วก็ด่าพ่อไปอีกชุดใหญ่แล้วลุงก็บอกว่าลุงจะช่วยแม่เองแล้วจากนั้นลุงก็ได้เอาเงินปาใส่หน้าพ่อแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้มาเยี่ยมแม่แล้วลุงก็ได้บอกพระเอกไปว่าพ่อพระเอกนั้นเลวบริสุทธิ์จริงๆแล้วก็หัวหมอมากส่วนแม่ก็โง่ที่ไปหลงเชื่อคนอย่างพ่อแล้วก็ทำลายชีวิตตัวเองแล้วลุงก็ได้บอกพระเอกไปว่าลุงจะเป็นคนช่วยแม่เองพระเอกเมื่อได้ยินแบบนั้นตัวเขาก็ดีใจมากที่ลุงนั้นจะช่วยแม่แล้วจากนั้นฉากก็ตัดไปที่นางเอกกับลูกสาวในตอนนี้อาการของนางเอกก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นแต่ว่านางเอกก็ยังอดทนเอาไว้ได้แล้วจากนั้นเพื่อนนางเอกก็ได้มาหาแล้วก็ถามถึงการรักษาของนางเอกนางเอกก็เลยบอกเพื่อนไปว่าไม่มีอะไรและการรักษาก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนางเอกได้ฝากลูกสาวไว้กับเพื่อนแล้วก็มาเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลนางเอกได้พบกับลุงลุงก็ได้บอกนางเอกไปว่าตัวของลุงจะเป็นคนบริจาคตับให้กับแม่เองนางเอกเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ดีใจจนร้องไห้ออกมาและนางเอกก็ได้ขอบคุณลุงที่ได้ช่วยแม่พระเอกแล้วจากนั้นนางเอกก็เดินออกมาแล้วก็พบกับพระเอกโดยบังเอิญพระเอกก็เลยถามนางเอกไปว่านางเอกมาทำอะไรที่นี่นางเอกก็ไม่ตอบพระเอกก็เลยบอกนางเอกไปว่าเรื่องตอนนี้ไม่เกี่ยวกับนางเอกแล้วเพราะว่าสัญญาที่ทำไว้นั้นถือว่ายกเลิกไปแล้วและจากนั้นพระเอกก็ไปเยี่ยมแม่แล้วลุงก็บอกพระเอกไปว่าพอนางเอกได้รู้ว่าลุงจะบริจาคตับให้แม่นางเอกก็ร้องไห้และก็ดีใจมากเมื่อพระเอกได้รู้แบบนี้พระเอกก็เลยไปตามนางเอกเมื่อพระเอกได้พบนางเอกแล้วพระเอกก็เดินตามนางเอกไปโดยที่นางเอกนั้นไม่รู้ตัวแล้วจู่ๆนางเอกก็เป็นลมแล้วก็ล้มใส่หน้ารถพระเอกก็เลยต้องรีบคว้าตัวนางเอกเอาไว้แล้วพระเอกก็ต่อว่านางเอกไปว่านางเอกนั้นเดินใจลอยแล้วก็ไม่ยอมดูรถหรือว่านางเอกนั้นอยากจะตายแล้วพระเอกก็บอกนางเอกไปอีกว่าตัวเขานั้นมีเรื่องจะบอกนางเอกนั่นก็คือพระเอกต้องการขอโทษนางเอกนางเอกก็ได้ถามพระเอกไปว่าแล้วพระเอกจะมาขอโทษเรื่องอะไรพระเอกก็เลยบอกไปว่าขอโทษสำหรับเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เรื่องที่ตัวเขาไม่เคยรู้เกี่ยวกับนางเอกและไม่ว่านางเอกจะเป็นยังไงพระเอกนั้นขอแค่นางเอกแค่อยู่ข้างๆเขาก็พอหรือว่านางเอกอยากให้หย่าตัวเขาก็จะหย่าให้แต่ขอแค่นางเอกนั้นอยู่ข้างๆเขาก็พอและตัวเขาก็ลืมนางเอกไม่ได้ส่วนนางเอกก็บอกพระเอกไปว่าพระเอกไม่ได้ทำผิดและยิ่งพระเอกทำแบบนี้ตัวเธอก็ยิ่งลำบากใจเมื่อนางเอกพูดจบนางเอกก็ได้เดินจากไปแล้วจากนั้นในวันรุ่งขึ้นพระเอกก็มาเจอนางเอกโดยบังเอิญแล้วก็พบว่านางเอกกำลังย้ายของออกไปตกเย็นพระเอกก็เลยกินเหล้าแก้กุ้มแล้วก็ไปหานางเอกเมื่อพระเอกได้พบนางเอกแล้วพระเอกก็บอกนางเอกไปว่าตัวเขาต้องการหาลูกสาวนางเอกก็เลยไล่พระเอกไปเพราะพระเอกนั้นเมามากแล้วแล้วพระเอกก็ได้บอกกับนางเอกไปว่าเรื่องทุกอย่างที่ตัวเขาเคยพูดก่อนหน้านี้ก็ให้นางเอกนั้นลืมๆไปซะและที่ตัวเขามาก็แค่จะมาพูดแค่นี้แล้วจากนั้นเพื่อนนางเอกก็ได้เดินเข้ามา แล้วก็ไล่พระเอกไปเพราะพระเอกนั้นเมามากแล้ว แล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาที่แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ได้มาพบกับนายุน แล้วก็บอกนายุนไปว่าพระเอกนั้นมีเมียแล้ว แล้วนายุนก็คบกับพระเอกไม่ได้ แต่นายุนก็บอกแม่ใหญ่ไปว่าตัวเธอนั้นรักพระเอก แล้วที่พระเอกต้องคบกับนางเอกนั่นก็เป็นเพราะว่าพระเอกต้องการตับเพื่อไปเปลี่ยนให้แม่ของเขา เมื่อแม่ใหญ่ได้รู้ความจริง แม่ใหญ่ก็ถึงกับอึ้งไป แล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาที่พระเอก พระเอกได้มาเยี่ยมแม่ของเขา แม่ได้บอกพระเอกไปว่าแม่นั้นละอายใจจนไม่กล้ามองหน้าพระเอก พระเอกก็เลยบอกแม่ไปว่าไม่มีอะไรต้องละอายใจ และแม่ก็ตัดสินใจถูกแล้ว แม่ก็เลยถามพระเอกไปว่าและนางเอกนั้นเป็นยังไงบ้าง จบกันด้วยดีหรือเปล่า แต่พระเอกก็ไม่ตอบ แม่ก็เลยถามพระเอกไปว่า พระเอกเป็นอะไรหรือเปล่าถึงได้ทำตัวน่าสงสัย พระเอกก็เลยอ้ำอึ้งแล้วก็ขอตัวออกไป แล้วจากนั้นพระเอกก็ไปฟิตเนส แต่ระหว่างที่พระเอกเล่นฟิตเนสอยู่นั้นนางเอกก็ได้โทรเข้ามา แต่เมื่อพระเอกได้ฟังเสียง ก็พบว่าคนที่โทรมานั่นคือคนของโรงพยาบาล ที่โทรมาบอกว่านางเอกนั้นลืมโทรศัพท์แล้วก็ของไว้ที่โรงพยาบาล ก็เลยให้พระเอกนั้นมาเอาของที่โรงพยาบาล เมื่อพระเอกได้มารับของให้นางเอกแล้ว พระเอกก็ได้ดูเอกสารเรื่องการรักษาตัวของนางเอก พระเอกก็เลยไปถามข้อมูลนางเอกกับหมอ แล้วพระเอกก็ได้รู้ความจริงว่านางเอกนั้นเป็นมะเร็ง แล้วก็กำลังป่วยหนัก เมื่อพระเอกได้รู้ความจริง พระเอกก็ถึงกับช็อก แล้วจากนั้นพระเอกก็ได้เอาของนางเอกไปฝากไว้ที่เคาน์เตอร์ แล้วก็ยืนดูนางเอกอยู่ห่างๆ แล้วจากนั้นพระเอกก็ได้กลับมาที่บ้าน แล้วก็นึกถึงสิ่งที่นางเอกทำก่อนหน้านั้น เมื่อพระเอกได้รู้เหตุผลของนางเอกแล้ว ตัวเขาก็เลยนั่งร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด แล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาที่พี่ชายของพระเอกได้มาพบกับเจ้าหนี้ แล้วก็ให้เจ้าหนี้นั้นตามสืบเรื่องของพระเอกกับนางเอก แล้วจากนั้นในช่วงเช้าพระเอกก็ได้มาพบกับนางเอกเพื่อจดทะเบียนหย่า พระเอกได้บ่ายเบี่ยง และก็ชวนนางเอกไปกินข้าว และก็ดูหนังด้วยกัน และนี่ก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่ทั้งคู่ได้มีความสุข และระหว่างที่เดินอยู่นั้น พระเอกก็ถามนางเอกไปว่านางเอกมีอะไรจะบอกเขาไหม แต่ว่านางเอกก็บอกว่าไม่มี พระเอกก็เลยบอกว่างั้นเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะนึกออก นางเอกก็เลยบอกพระเอกไปว่าตอนนี้ดอกซากุระบานแล้ว พระเอกก็เลยถามนางเอกไปว่านางเอกมีเรื่องที่จะพูดแค่นี้เหรอ นางเอกก็เลยเรียกพระเอกว่า MD พระเอกก็เลยบอกนางเอกไปว่าตัวเขานั้นอยากให้นางเอกเรียกว่าจีฮุนหรือไม่นางเอกก็เรียกว่าพี่ก็ได้ และตัวเขาก็จะเรียกนางเอกว่าเฮซู แล้วพระเอกก็จะชวนนางเอกไปเที่ยวรอบโซล แล้วนางเอกก็เรียกพระเอกว่า MD พระเอกก็เลยบอกนางเอกไปว่าตัวเขาเป็นได้แค่นี้เหรอ และนางเอกก็อึดอัดมากใช่ไหมที่อยู่กับตัวเขา แล้วจากนั้นพระเอกก็ชวนนางเอกไปหย่า